สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้วันศุกร์อีกแล้วนะคะเราก็มาออกกำลังกายกันนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีร่างกายของเราก็จะได้แข็งแรงนะคะวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ ออกกำลังกายโดยการฝึกกายบริหารนะคะเอา เรามาร้องเพลงกายบริหารกันก่อนนะคะฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง ฝึกกายบริหารทุกวันร่างกายแข็งแรง รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว รูปทรงสมส่วนแขวคล่องว่องไว อ่าต่อไปเราก็จะมาเริ่มจากท่าที่หนึ่งกันก่อนนะคะเอาท่าที่หนึ่งเราเริ่มจาก ส่วนบนของร่างกายก่อนค่ะเอา เอายื่นแขนไปข้างหน้านะคะ เอายกไปข้างหน้าห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาต่อไป เอามือเท้าใส่เอวนะคะแล้วก็ บิดลำตัวนะคะ เอาเริ่มเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาต่อไป ชูมือขึ้นนะคะ แล้วก็ยืดตัวค่ะยืดตัวกระเยงปลายเท้า นับหนึ่งถึงสิบนะคะหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะเอามือลงค่ะ เสร็จแล้วก็ เหวี่ยงแขนไปข้างหลังนะคะ เอาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเสร็จแล้วสะบัดสะบัด สะบัดมือด้วยค่ะ อ้าวต่อไป เอามือเท้าใส่เอวแล้วก็ ยกขาขึ้นนะคะ เตะไปข้างหน้าแล้วก็ สลับเท้าซ้ายขวานะคะเอาเริ่มเลยค่ะสิบครั้งค่ะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปก็ เอาก้ม ก้มมือแตะเข่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าครั้งพอนะคะเอาวันนี้เราก็มาฝึกกายบริหารหรือว่าออกกำลังกายกัน ได้ ได้มีพลังขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมคะเอาวันนี้คุณครูก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ด้วยท่าออกกำลังกายที่ เอ่ออยากอีกนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ